สวัสดีค่ะ ปุญ จันทรังสิกุล หรือชื่อเล่นชื่อปุญมาจาก TED Club มวิดค่ะ โดยหัวข้อทอล์กในวันนี้ก็คือ คนเราโตขึ้นในทุกๆวัน อยากให้เราลองมองย้อนตัวเราในอดีตก่อนว่า ตัวเราในอดีตกับตัวเราในปัจจุบันเนี่ยเป็นไง ตัวเราในอดีตที่อาจจะหมายถึงว่าตัวเราในเมื่อวาน ในอาทิตย์ที่แล้ว ในสัปดาห์ หรือเดือน หรือปีที่แล้ว แม้กระทั่งตัวเราในช่วงวัยที่ผ่านมาแล้วค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย เราเปลี่ยนแปลงในทุกๆวันได้เลยนะ เราอาจจะไม่ใช่คนเดิมกับตัวเราในตอนเช้าก็ได้ จริงๆแล้วคือเราสามารถเปลี่ยนได้ตลอดค่ะ ก็ลองมองว่าง่ายๆเลยก็คืออย่างตอนนี้เนี่ย อย่างเราเราอยู่ในช่วงมัธยมปลาย ก็ลองมองไปตอนมัธยมต้น เราอาจจะแตกต่างจากตอนนี้ไปเยอะมาก อาจจะทั้งในส่วนของร่างกาย จิตใจ การเรียน สภาพ ความคิดต่างๆ ก็ค่อนข้างแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็มาดูก่อนว่าเราเนี่ยเติบโตขึ้นจากอะไร เรามองว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่นิยามได้ค่อนข้างหลากหลายรูปแบบมากๆ คือบอกก่อนว่าเราเติบโตขึ้นในหลาย อ่า ลักษณะ ทั้งในส่วนของกายภาพ จิตใจ อารมณ์ ความคิด แน่นอนว่าในส่วนของกายภาพหรือร่างกายเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วตามหลักวิทยาศาสตร์ และในส่วนของสภาพจิตใจอารมณ์ต่างๆ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะพบเจอประสบการณ์ experience หรือว่าเหตุการณ์ใดๆก็ตามที่จะมีผลทำให้เราเนี่ยเติบโตหรือเปลี่ยนแปลงไปค่ะ สิ่งที่คนอาจจะนึกถึงได้อย่างแรกๆก็อาจจะเป็นในเรื่องของสภาพแวดล้อม พวกสังคมการอยู่อาศัย ทั้งในส่วนของครอบครัว พี่น้อง เพื่อน ญาติ คนรู้จักต่างๆ หรือแม้กระทั่งสังคมเศรษฐกิจ การเรียน การทำงาน ที่ทุกอย่างก็ล้วนแล้วมีผลต่อการเติบโตของเราอยู่เสมอค่ะ แน่นอนว่าเราเนี่ย สามารถเติบโตได้หากเราเลือกที่จะเติบโตด้วยค่ะ นี่เป็นหนึ่งในสิ่งที่ค่อนข้างที่จะสำคัญ เพราะฉะนั้นเราจะโยงไปถึงสิ่งที่เรียกว่า growth mindset หรือกรอบความคิดแบบโต ต้องบอกก่อนว่ากรอบความคิดแบบโตเนี่ยมีตัวเปรียบเทียบคือ กรอบความคิดแบบยึดติดหรือ fixed mindset ซึ่งทั้งสองอย่างนี้เนี่ยล้วนมีรากฐานมาจากพวกทฤษฎีบุคลิกภาพด้านความคิดค่ะ ซึ่งเขาเชื่อว่าบุคคลแต่ละคนเนี่ยก็จะมีการตอบสนองอยู่สองแบบหลักๆ คือการตอบสนองแบบช่วยตนเองไม่ได้หรือการตอบสนองแบบเน้นการเรียนรู้ค่ะ ซึ่งก็เกี่ยวข้องกับ growth หรือ fixed mindset ยังไงเนี่ย คืออย่างแรกเลยคือ fixed mindset ต้องมองก่อนว่าคนเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นคนที่มองว่าพวกความสามารถความเก่งพรสวรรค์เนี่ยเป็นสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด ไม่สามารถพัฒนาขึ้นได้ แต่ในทางตรงกันข้าม growth mindset เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของกรอบความคิดที่เชื่อว่าเราเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้ สามารถพัฒนาในส่วนของทักษะหรือสิ่งต่างๆได้อยู่เสมอ ซึ่งเรียกได้ว่าอาจจะลองมองง่ายๆในส่วนของพวกดารานักแสดงหรือนักกีฬาทีมชาติหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ ก็พวกเขาล้วนแล้วแต่ต้องใช้ความพยายามใช้เวลาในการที่จะไปอยู่ในจุดๆนั้นได้ ไม่ใช่ว่าพรสวรรค์จะทำให้เขาได้อยู่ตรงนั้นได้อย่างเดียวค่ะ เรารู้สึกว่า growth mindset ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญว่า เออ จริงๆอาจจะลองมองตัวเราอีกด้วยเช่นกันค่ะ ในตอนนั้นเราอาจจะพยายามที่จะหลีกหนีปัญหาอย่าง fixed mindset ก็ได้ พยายามที่จะทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ไม่เกิดปัญหา แต่กลับกลายเป็นว่าปัจจุบันเนี่ย หากเราเลือกที่จะใช้ growth mindset การเลือกที่จะเข้าหาปัญหา มองว่าปัญหานี้จะแก้ได้อย่างไร มองว่าเป็นปัญหาท้าทายชีวิต และไม่นำมันมากดดันตัวเอง ก็เพียงเท่านี้ก็ค่อนข้างมีผลต่อความเติบโตในตัวเราได้มากเช่นเดียวกันค่ะ อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญเลยคือ สิ่งที่จะบ่งบอกว่าเราเติบโตขึ้นเนี่ย อาจจะไม่ใช่ตัวเราเองที่รับรู้ได้ แต่อาจจะเป็นคนรอบตัวที่เป็นเสียงสะท้อนกลับมาให้เรารู้ค่ะ ตัวเราเองเนี่ย ครั้งหนึ่งได้มีการพูดคุยกับเพื่อนในหลาย ๆ เรื่องที่ผ่านมาของช่วงวัยมัธยมปลายเยอะมาก เป็นเวลาหลายชั่วโมงมาก ๆ อย่างต่อเนื่อง เรียกได้ว่าเพลินเลยทีเดียว แต่ครั้งหนึ่งในช่วงนั้นมีคำพูดที่ออกมาจากเพื่อนคือเราดูโตขึ้นนะ ตอนนั้นทำให้ไป กระทบกับความคิดเราและกระตุ้นให้เรา เกิดคำถามมากๆว่า เราโตขึ้นด้วยเหรอ เราโตขึ้นจากอะไร ทำไมเราถึงแตกต่างจากเราในอดีตที่ เคยคุยอะไรอย่างนี้ แต่ ในตอนนั้นมุมมอง mindset เราไม่ใช่แบบนี้ด้วยซ้ำไป คิดว่าสิ่งนี้ก็ค่อนข้าง ทำให้เราได้รับรู้อยู่เลยว่า เออ จริงๆแล้วเนี่ย คนอะเติบโตขึ้นได้ และเปลี่ยนไปตลอดเลยนะ ก็ สำหรับตัวเราเองเนี่ย หนึ่งใน สิ่งที่ทำให้ เรารู้สึกว่าเราโตขึ้น สิ่งนั้นเรียกว่า self talk หรือจะเป็นในส่วนของการตกตะกอนทางความคิดก็ว่าได้ คือในสังคมสมัยนี้เนี่ย ทุกอย่างมันค่อนข้างดำเนินไปอย่างรวดเร็ว ชีวิตที่เร่งรีบ ความกดดัน ความเครียดมากต่างๆมากมายเนี่ย ก็มีผลต่อชีวิตเราอย่างมากใช่ไหมคะ ทีนี้ เรา ลืมมองกลับมาที่ตัวเองหรือเปล่า เราได้ให้เวลากับตัวเองมาก พอไหม ในแต่ละวัน อาจจะไม่ใช่ในแต่ละวัน อาจจะเป็นในแต่ละอาทิตย์ ในแต่ละสัปดาห์ ในแต่ละเดือน เราได้มีโอกาสคุยกับตัวเอง ตกตะกอนบ้างไหมว่าอะไรเกิดขึ้น หลายๆครั้งในช่วงวัยมัธยมปลาย เรา เกิดความเครียดจากการเรียน การทำกิจกรรม หรือความสัมพันธ์กับเพื่อน พี่น้อง พ่อแม่ สิ่งเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่จะทำให้เราเนี่ย เกิดความทุกข์ ความเศร้า ความโกรธ ความเสียใจได้ตลอด ความเครียดก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ เราเกิดขึ้นบ่อยมากๆค่ะ การที่เราได้มาลองตกตะกอนทางความคิดเนี่ย ทำให้เราได้มุมมองใหม่ๆจากอุปสรรคปัญหาที่เราเคยเกิดขึ้นได้อย่างมากเลยทีเดียว คือเราจะได้มองว่าปัญหาตอนนั้นเนี่ย ทำไมมันเกิดขึ้น ตัวเราทำอะไรลงไป ตัวเราทำจุดบกพร่องอะไร ที่มีผลต่อปัญหานั้น อย่างไร สิ่งเหล่านั้นเนี่ยพอเราได้เริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้น ความอยากที่จะเปลี่ยนแปลงมัน เพียงแค่เป็นจุดริเริ่มในการอยากที่จะเปลี่ยนแปลงก็สำคัญมากแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย self talk และการตกตะกอนทางความคิดถือได้ว่า หากมีเวลาหรือ เราให้ความสำคัญกับการเติบโต อยากให้ทุกคนลองที่จะหาเวลาให้กับตัวเอง การคุยกับตนเองเพียงแค่ สิบ นาที พูดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาในอดีต พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ เรื่องที่พอใจไม่พอใจ การประสบความสำเร็จความล้มเหลว เพียงเท่านี้ก็ค่อนข้างทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น และสามารถปรับปรุงตัวพัฒนาตนเองได้ดีมากยิ่งขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และสุดท้ายอยากจะบอกว่า อย่ากลัวที่จะเติบโต คือทุกคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาที่คล้ายในเชิงของ fixed mindset คือการกลัวปัญหาที่อาจเกิดขึ้น เลยเลือกที่จะหนีปัญหาไป เราจะได้ไม่เกิดความทุกข์ในทีหลัง แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ย คือถ้าเราเลือกที่จะหนีมันต่อไปเรื่อยๆ แล้ววันไหนจะเป็นวันที่เราสามารถแก้ปัญหามันได้ ถ้ามันเป็นปัญหาที่เราจะต้องเจอมันต่อไปในชีวิต ในวัยเด็กในวัยมัธยมปลาย มัธยมต้น ประถมเนี่ย ปัญหาที่เราเจอมันอาจจะเล็กน้อยมากๆในตอนโต ถ้าเราไม่รู้จักที่จะพัฒนาตนเองตั้งแต่ตอนนี้ แล้วในตอนที่เราเป็นผู้ใหญ่เราจะแก้มันได้ยังไง Growth Mindset จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ การตกตะกอนทางความคิด Self Talk ก็จึงเป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกัน แน่นอนว่าสภาพแวดล้อมสังคมยังคงมีผลต่อเราอยู่ดี แต่ว่า อยากให้มองว่าการเติบโตเนี่ยหลักๆมันเกิดขึ้นจากตัวเราเอง การ motivation แรงจูงใจความอยากที่จะเติบโต ล้วนแล้วแต่เกิดจากตัวเราเองเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่ากลัวที่จะเติบโต อย่ากลัวที่จะเจอกับปัญหา เผชิญหน้ากับมันให้ได้ แก้มันให้ได้ รู้จักที่จะมี growth mindset รู้จักที่จะพัฒนาตัวเองตลอดเวลา ทุกอย่างก็เหมือน sandbox เสมอ เราล้มเราก็สามารถลุกได้ เราต้องพยายามล้มให้ได้มากขึ้น เพื่อให้ในอนาคตเราจะลุกและอยู่แบบนั้นคงต่อไป อยากให้เชื่อมั่นในตัวเองว่า เราเนี่ยสามารถเติบโตขึ้นได้ ถ้าไม่มีใครมาเชื่อมั่นในตัวเรา ก็ต้องเป็นเรานี่แหละที่เชื่อมั่นในตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้น ให้ตั้งใจและเข้าใจ และยึดถืออยู่เสมอว่าคนเราเติบโตขึ้นในทุกๆวันค่ะ ขอบคุณค่ะ